สวัสดีค่ะ 6401391 ภัทรธร ธนสกุลเมธาค่ะ
สวัสดีค่ะ 6500402 PRAEWA DUANGKAEW ค่ะ
สวัสดีครับ 6500722 จักรพัฒน์โพธิครับ
ครับ 6503156 นันทนัทเชิงมุทศครับ
สวัสดีครับ ธนวณิช พิรุณธนสุข 6506230 ครับ
นิยามคำว่าการรักเพื่อนของคุณคืออะไรคะ
นิยามคำว่าการรักเพื่อนของเราคือการช่วยเหลือซึ่งกันและกันเวลาเพื่อนเดือดร้อนค่ะ
เราคิดว่าการรักเพื่อนคือการที่แบบว่าเรารู้สึกดีกับคนที่อยู่เราด้วยนานเราก็รักว่าเขาเป็นเพื่อนเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะแบ่งปันแล้วก็อยากให้เขาได้สิ่งดีๆเวลาเรามีอะไรเราก็ให้เวลาเขามีอะไรเขาก็ให้เราแบบนี้
ในส่วนของเพื่อนก็น่าจะต้อง support กันค่ะแล้วก็แคร์ความรู้สึกกันถึงแม้ว่ายิ่งสนิทกันมากเนี่ยก็ต้องยิ่งแคร์กันมากขึ้นแล้วก็มีอะไรดีๆก็ต้องแบ่งปันกัน
การที่คอยอยู่ข้างๆเพื่อนเวลาเพื่อนเจอเรื่องยากลำบากหรือว่าทุกข์ใจ
อาจจะเป็นการที่เราไม่ต้อง take care กันมากเพราะแบบเราเป็นผู้ชายต้องมีแบบนึกถึงใจกันบ้างอะไรประมาณนี้
ก็คือแบบว่าเราจะคอย take care กันแบบเนี้ย ใส่ใจกันเล็กๆน้อยๆแบบว่าไม่ได้ใส่ใจมากเวลามีอะไรหรือว่าเป็นไข้อะไรก็ซื้อยากันไปให้
ก็คิดว่าการรักเพื่อนมันคือเหมือนการที่เราแบบใส่ใจดูแลความรู้สึกเพื่อนรู้สึกว่าแบบเพื่อนคิดยังไงแบบใส่ใจกันตลอดเวลาอะไรเงี้ยไม่ละเลยความรู้สึกเพื่อน
คือการที่เราคอยเป็น แรง support คอยหนุนหลังให้เพื่อนนะคะไม่ว่าเพื่อนจะมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คอย support เพื่อนแบบเพื่อนมีปัญหาอะไรก็นึกถึงเราเป็นคนแรกค่ะ
แล้วเราก็คิดว่า ควรจะแบบคอยช่วยเหลือกันในยามที่เพื่อนลำบากค่ะไม่จำเป็นต้องแบบ เราไม่จำเป็นต้องตัวติดกันตลอดเวลาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราแค่แบบคอยแบบช่วยฮีลใจให้กันในช่วงเวลาที่เราต้องการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราคิดว่าการที่เราได้อยู่ข้างเขาเวลาเขาเดือดร้อนหรือว่าเขา เหนื่อยเขามีปัญหาอะไรเนี่ยแล้วเราช่วยเขาได้นั่นคือการ อยู่ข้างๆเพื่อนเราได้อยู่แบบว่าช่วยเหลือกัน
แล้วก็คอยแชร์ในสิ่งดีๆให้กันค่ะการจะรักษาเพื่อนไว้เนี่ยก็ไม่ควรจะเอาเป็นเรื่องลบๆให้กันประมาณนี้ค่ะ
เราอาจจะช่วยเพื่อนได้ไม่100%แต่อย่างน้อยเราก็ให้คำปรึกษาเพื่อนได้คอย ชี้แนะได้ว่าอันนี้ดีไม่ดีถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง
ไปไหนไปกัน หรือเราอาจจะแบบเป็นคนที่ไม่ได้คุยด้วยกันทุกวันแต่ก็อยากให้ อยู่คุยด้วยกันในยามที่ลำบากก็พอ
เราก็จะไม่บังคับอะไรกันครับ เวลามีอะไรที่เพื่อนปรึกษาเราก็จะให้คำปรึกษาแต่ว่าเราก็จะไม่บอกว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดก็อยากให้เพื่อนตัดสินใจเองเราว่าเพื่อนที่ดีเนี่ยน่าจะเป็นอะไรประมาณนี้
ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือว่าคนรอบข้างอะไรเงี้ยก็ควรใส่ใจกันไม่ว่าจะเป็นแบบรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย
เรารู้สึกว่าการรักเพื่อนอ่ะสำหรับเราอ่ะก็คือการที่ทำยังไงก็ได้หรือสนับสนุนยังไงก็ได้ให้เพื่อนอ่ะเป็นคนที่ดีขึ้น กว่าตอนนี้ที่เพื่อนเป็นอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ จากที่พวกเรานะคะได้ไปสัมภาษณ์ความคิดเห็นของคนหลาย ๆ คนมา พวกเราก็รู้สึกว่าได้อะไรกลับมาเยอะมากเลย ได้ฟังความคิดเห็นของหลาย ๆ คนว่าเขานิยามคำว่าการรักเพื่อนว่ายังไงกันบ้าง ใช่ค่ะ จากส่วนตัวเราเองนะคะ เราก็รู้สึกว่า การรักเพื่อนเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากค่ะ แล้วก็คอยเอาใจใส่กัน คอยให้คำปรึกษาในยามที่เพื่อนทุกข์ในยามที่เพื่อนสุขเราก็จะคอยอยู่เคียงข้างเพื่อน และที่สำคัญเลยนะคะ เราก็ต้อง เอาใจแลกใจกันค่ะ แล้วก็มีแต่สิ่งที่ดีให้ต่อกันตลอดไป ขอบคุณค่ะ